ลัคนาราศีตุล 1-15 ตุลาคมนี้ เงินก็มาป๋าก็ดัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคำทำนายครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม 64 นะครับ โดยใช้โหราศาสตร์ไทยครับ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับลัคนาเกิดจะแม่นยำกว่านะครับ ถ้าใครอยากรู้ลัคนาครับ เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่าเบอร์ฟันธงนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ และเราก็ไปใส่นะครับ วันเกิดของเราเดือน ปีพศเกิด เวลาเกิดและจังหวัดเกิด แล้วพิมพ์คำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงครับ ก็จะขึ้นภาพนี้เลยนะครับ ก็จะมีบอกเลยนะครับว่าอยู่ ลัคนาสถิตลัคนาอะไรนั่นเองนะครับ ก็ไปฟังลัคนาของท่านได้เลยนะครับ จะแม่นยำมากเลยนะครับ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ในลัคนาราศีตุลครึ่งเดือนแรกนะครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราย้ายแล้วนะครับ วันที่ 3 ตุลาคมนี้ครับ และเราก็จะดูกันครบทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพ เลขนำโชคและอื่นๆครับ เรามาเริ่มที่การเงินเลยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ว่าตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมเลยนะครับ พอดาวศุกร์ย้ายมานะครับ ดาวประจำตัวเรานั่นเองนะครับ ไปอยู่ในเรือนการเงิน แสดงว่าตัวเองเนี่ยจะหาเงินหาทองได้มากขึ้นนะครับ มีลู่ทางการเงินเกิดจากตัวเราเองความคิดของเราความสามารถของเราได้หมดเลย บวกกับดาวพฤหัสบดีครับ โคจรเป็นสี่แก่ลัคนาเรียกว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมก็มีป๋าดันอีกนะครับ เรียกว่า ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องครับ ทั้งมีคนช่วยทั้งตัวเราเองนะครับ ลุยทำได้เลยเพียงอย่างเดียวอย่างที่บอกคือ เวลาได้มาแล้วครับ อย่าอวด อย่าออกหน้าออกตา อย่าออกสื่อเยอะครับ เพราะดาวการเงินในครึ่งเดือนแรกยังอยู่ในเรือนวินาศครับ เขาต้องการให้เราเขาเรียกว่าได้แล้วเงียบครับ ไม่ต้องทำเป็นเอกเลอนะครับ ไม่ต้องโพสให้โลกรู้นะครับ ถึงจะดีนะครับ หรือสองเนี่ย เราไปหาเงินแต่เงินที่เวลาจะได้เนี่ยมันต้องมีขั้นตอนมี process มากกว่าเดิมครับ ต้องมีซิกแซก นะต้องมีปัญหาก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือเน้นแก้ปัญหาเลยนะครับ ในช่วงนี้จะได้เงินนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้จากการเสี่ยงโชคเป็นหลักนะครับ ได้มาจากแก้ปัญหานะครับ หรือใครทำต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ เพราะนั้นรู้ไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ยจะได้เงินมาจากตัวเราป๋าดัน2เรือนมรณะนะครับ มาอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ เกี่ยวกับมรดกก็ได้นะครับ หรือจากการต่างประเทศ มรณะคือการซ่อมแซมแก้ไขแก้ปัญหาโอ้โหใครเป็นช่างใครเป็นซ่อมบำรุง ใครเป็นฝ่ายที่คอยแก้ปัญหาให้เขาบำบัดรักษาอันนี้ดีมากนะครับ จะได้เงินได้ทองเยอะเลยนะครับ นะอันนี้ก็บอกเลยนะและที่สำคัญดาวมรณะมารออยู่ในเรือนการเงินแนะนำเลยนะครับให้จัดโต๊ะทำงานจัดบ้านจัดอะไรใหม่ๆหน่อยนะครับเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงไงเปลี่ยนแล้วจะได้เงินเนี่ยครับอันนั้นรู้ไว้เลยนะครับต้องทำแบบนี้เลยนะครับ การงานกันบ้างครับ ดาวการงานเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าไม่ได้มีดาวอะไรร้ายๆมาลอยอยู่นะครับแถมมีดาวพฤหัสบดีด้วยซ้ำไปนะครับที่โคจรถอยหลังมาเล็งกับภพกรรมะนะครับเพราะฉะนั้นงานจะโดดเด่นไงถึงได้บอกไงถ้างานเราติดขัดอะไรนะครับเช่นงานเอกสารมีปัญหางานการขายการตลาดเรามีปัญหาเนี่ย ไม่ต้องกังวลครับไปคุยกับเขาเรียกว่า ผู้จัดการหัวหน้าเราไงครับเพราะพฤหัสสี่เนี่ยคือหัวหน้าเราจะช่วยครับผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเราได้นะครับอาจจะแนะนำเคสดีๆหาลูกค้าดีๆมาให้เราก็ได้เคสดีๆได้งานได้เงินไปอีกนะครับนะเพราะนั้นจังหวะนี้บอกเลยว่า เรื่องงานเนี่ยจะมีคนมาช่วยนะครับอย่าได้เป็นกังวลแต่จะแนะนำเสริมนะครับก็คือว่าเรามีดาวเกตลอยอยู่ในเรือนการงานเนี่ยแนะนำนะครับสมมุติถ้าเราเดินทางไปติดต่อการติดต่องานที่ไหนเนี่ย นะครับไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นได้เลยนะครับสมมติออกภาคสนามก็ไปไหว้ที่ งานที่ลูกค้าได้นะเจ้าที่เจ้าทางสองถ้าทำงานในออฟฟิศเราก็ไหว้ออฟฟิศเราเยอะๆเลยพวงมาลัยดาวเรือง น้ำแดงน้ำอะไรนะครับเซ่นไหว้ทำให้เต็มที่ครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดอัศจรรย์ขึ้นในเรื่องการงานได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคนทำธุรกิจครับโอ้โหเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับที่จะลงทุนนะลงทุนเนี่ยแปลว่าต้องใช้เงินนะครับไม่ได้ว่าได้เงินนะเพราะอะไรครับเพราะดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยแปลว่ารู้วิธีหาเงินแล้วนะแต่เงินยังเป็นวินาศก็แปลว่ามันยังต้องออกต้องลงทุนต่อ บวกกับดาวพฤหัสเป็น4ปทุมเกณฑ์แก่ลัคนาเนี่ย ก็หมายความว่าเราก็จะ หาเงินหางานทำธุรกิจอะไรเนี่ยจะมีคนมาช่วยนะครับเหมือนมีสะพานมาต่อทำให้เราไปถึงเป้าหมายไปถึงลูกค้าไปถึง target แล้วเราก็ปิดการขายได้นั่นเองนะครับตรงนี้โอ้โหเรียกว่าขยับขยายลุยทำให้เต็มที่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องโชคลาภครับอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภคือดาวอาทิตย์นะครับไปลอยอยู่ในเรือนวินาศครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภก็จะน้อยลงไปนะครับเบาได้ก็เบานะครับแต่ถ้าใครนะครับที่มีดวงอยู่แล้วก็จะมีมุมถูกได้อีกนะครับแต่ก็จะถูกไม่เยอะนะครับตรงนี้หรือมีปัญหาก่อนแล้วถึงจะถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นอุบัติเหตุ ซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เอาเลขตรงนั้นไปเล่นแล้วถูกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเล่นก็ต้องเล่นแนวแบบซิกแซก underground อะไรแบบนี้นะเช่น1331นะครับแล้วก็ ต่างประเทศนะไปเที่ยวแถวฮานอยไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีมุมที่จะถูกได้มากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าพื้นดวงมียังไงก็ยังจะได้นะครับตรงนี้ เรื่องความรักกันบ้างนะครับเรื่องความรักนี้ก็ยังต้องบอกนะครับ ว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ได้สดใสมากนักนะครับ เพราะว่าดาวอังคารดาวคู่รักเนี่ยยังเป็นวินาศนะครับ แล้วไปเจอดาว อาทิตย์ดาวพุธเป็นคู่ศัตรูกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดแนะนำโสดต่อไปก่อน หรือถ้ามีใครเข้ามาจีบช่วงนี้ก็ลับๆไปก่อนยังไม่ต้องเปิดเผยนะครับ ค่อยๆคุยแอบคุยกันไปก่อนนะครับ มันเปิดเผยไม่ได้จริงๆครับ ส่วนคนมีคู่ครับก็แนะนำเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็จะต้องประคับประคองครับ ค่อยพูดค่อยจาเจรจากันดีๆ อย่ารีบร้อน ถ้าคุยดีๆ เอาใจกันดีๆเนี่ยนะ บอกเลยว่าแฟนจะให้โชคให้ลาภเราได้ด้วย เพราะดาวแฟน กับดาวโชคลาภมันรวมอยู่ด้วยกันนะครับ นะเพราะนั้นต้องเอาใจเขาครับ แล้วเดี๋ยวจะได้โชคได้ลาภจากเขาก็ได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องบริวารและลูกนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ดาวบริวารกับดาวราหูราหูอยู่บ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์อยู่ในเดือนการเงินเนี่ยผมเชื่อว่า พูดจากันดีๆนะสื่อสารกันดีๆเนี่ยมีเกณฑ์นะที่เขาจะหาเงินหาทองให้เรานะถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องหรือบริวารเรานะครับแต่จะหาได้ครึ่งเดียวครับยังหาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับก็ดีกว่าไม่ได้เลยถูกไหมครับส่วนลูกก็คุยเจรจากันดีๆนะจะมีมุมที่จะเชื่อฟังเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ สุขภาพอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องบอกกล่าวกันเลยนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเราเป็นปุปุปะปะไปเรียงกับดาวราหูอีกก็คือ เรียกว่าอะไรไม่ค่อยดีแถมอาจจะนอนดึกทำงานหนักหรือมีเรื่องอะไรต้องเข้ามานะครับพักผ่อนน้อยไงเพราะนั้นก็จะสุขภาพร่างกายทรุดโทรมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดิน ลำไส้อาหารอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องดูด้วยนะรวมไปถึง เรียกว่าซุ่มซ่ามอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแผลในช่องปากนะครับนะเพราะนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เลขนำโชคและอื่นๆครับเลข6เนี่ยลอยมาเลยเห็นไหมครับ ต้องมาแล้วนะครับ6 5 5 6อะไรแบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะแล้วฝากด้วยครับช่วงนี้นะ ดาวประจำตัวเราดาวศุกร์ไปเล็งกับดาวพระราหูไหว้พระราหูทรงครุฑจะดีมากๆเลยนะครับ นะแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศนะครับเสริมดวงนะไหว้ปู่พญานาคอะไรอย่างนี้นะครับพระเศรษฐีนวโกฏนะครับจะเสริมดวงเรามากๆเลยนะครับและเรื่องครอบครัวนะมันมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถอีกนะครับนะ หรือนั่นแหละมีคนให้มีคนอุปถัมภ์มีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องนะครับเพราะนั้นเราไปคุยกับเขาบ่อยๆนะดูแลบุพการีบ่อยๆจะดีมากๆเลยนะครับหรือเดินทางเจรจาติดต่อแล้วจะเฮงจะปังจะรุ่งจะรวยครับจังหวะนี้ไปได้เลยครับจะอยู่กับที่นะครับ เดินทางแล้วรุ่งครับแล้วรวยครับ นี่คือบทสรุปคำทำนายแบบโหราศาสตร์ในสไตล์อาจารย์เกตเทวันที่ชัดเจนครับ ถ้าสนใจครับอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะฟังและส่งไปให้ฟังก่อนเลยนะครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนนะครับ ติดตามได้เลย และท่านใดฟังแล้วอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะดูดวงแม่นๆเนี่ยต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับ จะแม่นยำมากและตอบได้ทุกคำถามแล้วดูแล้วได้อะไรบ้าง ต้องทำอย่างไร ไปฟังตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็ add ไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา